There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปิดกาชาตามล่า Sally ยมทูตจิ๋วหรือว่า Sally ปีศาจจิ๋วนั่นเองนะครับผมก็จะมาเปิดใน ไอ ดี ที่สองของผมนั่นเองนะครับ พอดีว่า ตั๋วกาชามันเหลือจากการเปิด อ่าเพื่อโอกาสได้รับมูลชุดเป่าลมนะครับผมและมันและผมก็ได้แล้วนะครับ ก็เลยคิดว่า อ่าเปิดเปิดให้หมดเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็อาจจะเอามารีวิวก็ได้ ถ้าเกิดว่าผมได้ Sally ปีอ่า Sally ยมทูตจิ๋วนะ ถ้าเกิดว่าผมได้ตัวนี้มานะ ก็อาจจะเอามารีวิวก็ได้ครับผม อาจจะเอามารีวิวก็ได้นะ แล้วก็ อ่าจะใช้ตั๋วกาชาให้หมดนะครับผมเออ อ่ามันมีความสนใจก็คือตัวเนี้ยผมสนใจตรงที่ว่าพลีชีพสองครับ คือแบบมันน่าจะใช้ได้ดีมากขึ้นนะ เพราะว่ามันเป็นพลีชีพสองนะครับ ไม่ใช่พลีชีพหนึ่งนะ ก็เลยจะอยากจะเอามาทดสอบดู อยากเอามารีวิวดูครับผม แล้วก็ skill มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าอยากดูว่ามันจะถึกแค่ไหนเป็นสายไหวพริบ สายไหวพริบยืนกลางๆนะครับผม มี buff ให้เพื่อนด้วย ก็เลยอยากรู้ว่ามันจะใช้ได้ดีแค่ไหน <laughs> เออ ประมาณนั้นเลยครับผม ก็ยี่สิบห้าใบนะครับ มีอยู่ประมาณ อ่า ยี่สิบห้าใบเนาะ เปิดได้ห้ารอบนะครับผม ก็อาจจะพูดวนไปมาก็ อ่า อาจจะพูดวนไปมาก็ขอขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่า ผมเองก็ ลืม อ่า ลืมพูดเยอะเลยนะครับผม เออ แบบว่าไม่ค่อยได้พูดในชีวิตจริงนะครับ มา ก็ก่อนอื่นผมขอ อ่า สุ่มกาชา F ก่อนละกันนะครับผม มา สุ่มกาชา F รอบเดียวก็พอนะ แล้วก็ค่อยเปิดเลยละกันนะครับผม อ่ะ คุณผู้ชมก็ อ่า ดองรูบี้ไว้หรือยังครับผม ดองรูบี้ไว้ไว้หรือยังอะครับ คือผมเนี่ย ดองรูบี้ ดอง ดองรูบี้แต่ละ ไอ ดี ไว้เลยนะ ก็เตรียมตัวต้อนรับเดือนธันวาคมนะครับผม เกียร์คริสต์มาสนะครับ ก็มีคนถามมาว่า พี่ครับมันจะมาหรือเปล่า ผมก็ตอบไม่ได้ว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับ แต่มันมีโอกาสมาสูง เพราะว่ามันเป็น เอ่อ พูดง่ายๆคือมันเหมือนประเพณีสำหรับเกม LINE Rangers ครับผม ถ้ามีคริสต์มาสมันจะต้อง มันก็จะต้องมีเกียร์คริสต์มาส อ่า นะครับผม ถ้าไม่มีก็แปลกมากๆนะครับ เออ ตามนั้นเลยครับ แล้วก็ สำหรับ สำหรับใครนะครับที่ถามว่าพี่ครับกลุ่ม LINE Rangers กลุ่มที่สิบเจ็ด อ่า แจกหน่อยครับ ผมได้แจกแล้วนะครับผมในใต้คลิปนะ คลิปนี้ก็มีแจกนะครับ คลิกได้เลยนะครับผม มันเป็นลิงก์เข้ากลุ่มผมเองนะครับผม สมาชิกประมาณ สามร้อยสามสิบ คนนะครับผม ก็เข้าไปเพิ่มได้นะครับ เหลืออีกประมาณ หนึ่งร้อย กว่าที่นะครับผม อย่าลืมเข้ากันนะ ก็เข้ามาพูดคุยส่งค่าเอฟให้กันเพิ่มเพื่อน แล้วก็ อ่าช่วยเหลือกันและกันพูดคุยเกี่ยวกับข่าวสารเกม LINE Rangers ด้วยครับผมเออ ปึ๊บโอ้โหลิอานักบัลเล่สามรอบโอ้โหเดี๋ยวนะ อีกสิบอีกอีกสองรอบคุณผู้ชมคือผมคิดว่าอ่ายี่สิบห้าใบมันมันไม่ได้ได้แต่ว่าก็แอบหวังอยู่นิดหน่อย <laughs> เผื่อมันได้นะครับผมเพราะว่า รอบที่ผมเปิดมูลชุดเป่าลมมันแบบว่า ประมาณสี่สิบใบนะครับ ใช่ใช่ประมาณสี่สิบใบนะครับผม เพิ่งกินข้าวอิ่มมาก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าอ่ามันเป็นอย่างนี้นะครับเสียงผมเสียงผมมันเป็นอย่างนี้เพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วก็เหมือนคัดจมูกนิดหน่อยนะครับผมโอเค รอบสุดท้ายนะครับ อินเดียนไดเทสกาแม่เจ้า โอเค มา รอบสุดท้ายนะครับผมถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมแค่อยากเปิดเฉยๆอ่ะอยากจะรู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านั่นไงว่าแหละบรามอเตอร์โบ๊ทนะครับ เรียบร้อยครับผมยี่สิบห้าใบไม่ได้อะไรเลยนะครับก็ไอทีนี้ก็คงจะต้อง เก็บ ruby ไว้สุ่มเกียร์แล้วนะครับเพราะว่า ผมไม่มีเกียร์เจ็ดดาวดีๆใส่ให้แต่ละตัวใน ไอ ดี นี้เลยนะครับผมก็ มีแค่ดาบปลุกพลังนะครับรองเท้าเร็วดาบสามอันแล้วก็แหวนเร็วดาบอีกหนึ่งอันนะครับก็รวมทั้งหมดเป็นประมาณห้าชิ้นนะครับใน ไอ ดี นี้ นอกนั้นก็เกียร์ฟรีเกียร์ limited ประปนกันไปนะครับปะปนกันไปเนาะผมก็ เอาเท่าที่มีอ่ะ <laughs> พูดง่ายๆคือเอาเท่าที่มีนะครับก็ <laughs> ไม่อยากจะพูดนะคือมันเกลือมากๆไอดีนี้คือมันเกลือมากมันเพิ่งจะมาตรงนี้ก็ตอนนี้เองนะครับเพิ่งจะมาเพิ่งจะมาตรงนี้ก็อ่าเวลาเดือนนี้นะครับเดือนนี้เนี่ยที่มันได้มูลชุดเยลลี่นะครับผมเออ โอเคกบอันตราผมรู้สึกว่ากบอันตราผมจะได้ประมาณห้าสิบสามตัวนะ ก็ไม่รู้ว่าจะขายตอนไหนแต่อาจจะไม่ขายก็ได้เพราะว่าอ่ามันก็อยู่กับผมมาหลายเดือนแล้วเนาะขอดูก่อนแล้วกันว่าจะขายไหมแบบคือถ้าขายอ่ะก็คงจะแบบขายในราคาที่ผมคิดว่าอยากจะขายโอเคครับผมคุณผู้ชมก็เดี๋ยวมา พี พี ก่อนรีลีกแล้วกันนะครับวันนี้ก็เป็นวันรีลีกวันเสาร์นั่นเองนะครับผม ผมเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเล่นแต่ละ ไอ ดี เลยเพราะว่ามันติดงานการบ้านเพราะว่าผมเพิ่งอยู่ม ห้า เองนะครับผมก็ อ่าไม่มีเวลา stream ด้วยนะครับก็หลายคนก็บอกให้ผม stream นะแต่ผมทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ว่างจริงๆแล้วก็ผมก็ต้องอ่าถึงแม้ว่ามันจะว่างจริงๆอ่ะแต่ว่าผมถึงแม้ว่าจะถึงแม้ว่ามันจะว่างแต่ถ้าเกิดว่าผมไม่มีอารมณ์ stream ผมก็จะไม่ stream นะครับเออประมาณนั้นเองเลยครับผมคือมันแล้วแต่อารมณ์ของผมอ่ะคุณผู้ชมอารมณ์ของผมเนี่ยผมยึดคือผมยึดตัวเองเป็นสำคัญไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไม่ไหวเล่นมา stream มันก็จะทำให้คุณผู้ชมไม่สนุกไปด้วยแล้วก็ stream มันก็ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ผมก็เลยคิดว่าอ่าเอาไว้ อ่าเอาไว้อ่าวันที่ผมพร้อมที่สุดก่อนละกันแบบว่าพร้อมที่จะ stream ให้คุณผู้ชมดูอ่ะเออแล้วค่อยมา stream ดีกว่าไม่อยากจะให้มัน stream แบบว่าไม่สนุกสนานหรือว่าอ่ามาบ่นอะไรแบบเนี้ยเออผมแบบว่าผมมาบ่นใน stream เออไม่อยากจะให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ ไม่อยากจะให้มันบ่นเยอะเออ ไม่อยากจะให้มันบ่นเยอะผมนี่แหละไม่ไม่อยากให้ผมบ่นเยอะ <laughs> โอเคมาครับผม โอเค มูลชุดเป่าลมไม่ไม่ใช่มูลชุดชุดเจลลี่นะครับผมก็ พอเอามาใช้กับทีมผมเนี่ยสบายมากเลยอ่ะเอามา combo กับเจมมืดนะครับ โอ้โหสุดจัดเลยอ่ะผมชอบมาก ยิ่งถ้ามีตู้สล็อตนะบอกเลยว่าไอดีนี้จะเป็นไอดีที่ป่วนจัดๆเลย แต่ว่าอยากให้มีท่าแสงมากกว่าอย่างเช่นเจสสิก้านะครับผมเวลาถ้าเป็นคนฝึกหัดก็ได้อะ หรือไม่ก็เป็นเอ่อเอ็ดเวิร์ดสเปย์ หรือว่าจะเป็นเอ่ออามาเทระสึก็ได้อะอยากได้มากรอ pick up อยู่ครับผมรอ pick up อยู่ โอเค อ่ามูชุดเจลลี่ร่าง Hyper Max นะครับเดี๋ยวมาลองดูดีกว่าเนาะ เสียงผมเนี่ยอาจจะสลึมสลือหรือว่าไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยได้พูดในชีวิตจริงแล้วก็เพิ่งทำงานเพิ่งทำการบ้านเสร็จแล้วก็มันเหมือนคัดจมูกด้วยนะครับสงสัยอยู่ในห้องอ่าห้องแบบว่าเย็นๆนานเกินไปแต่มันก็ไม่ได้เย็นมากนะ น่าจะเป็นเพราะว่าเมื่อคืนผมนอนดึกประมาณเอ่อผมนอนดึกมากอะประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับ <laughs> ต้องขอมาจริงๆนะครับผมก็ตื่นมาก็ทำงานแล้วก็ไม่ค่อยได้พูดด้วย <laughs> เออนี่ไงเจมืดโอ้โหเจมืดคือสุดจริงอ่ะผมยอมรับเลยว่าเจมืดคือแบบโหดอ่ะ โหดของมหาโหดอ่ะเจมืดอ่ะถึงแม้ว่าระดับตำนานจะไม่ค่อยใช้แล้วผมก็ยังคิดว่ามันก็น่าใช้เหมือนเดิมนะครับ อืม โอเค รอบนี้ชนะหรือแพ้ก็มาลุ้นกันดีกว่า โอ้โหมูลชุดเยลลี่คือแบบร่าง Hyper Max ทำไมมันถึงขนาดนี้วะเนี่ย มาเลยครับผม โอเค let's go let's go let's go นะครับผม มา อย่าลืมเข้ากลุ่ม Ranger กันนะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้ากลุ่มกันนะก็จะได้ไม่ต้องมาถามผมอีกว่าพี่ครับแจกกลุ่มหรือยังหรือว่าแจกกลุ่ม Ranger หน่อยครับผมแจกแล้วนะครับผมเออแล้วก็อย่าลืมเตรียมอย่าอ่าอย่าลืมเตรียมอ่ารูบี้นะครับผมตัวกาชาเตรียมความพร้อมต่างๆนานาไปสุ่มอ่าไปเผาผลาญไปเผาผลาญรูบี้นะครับผมในเดือนหน้ามันจะมีรอบ collabo รอบเกียร์คริสต์มาส อาจจะมีรอบตัวธาตุพิเศษก็ได้ถ้าเกิดว่ามีนะครับอย่างเช่นปีที่แล้วนะครับแบบว่ามีเมอร์รี่บินมีเบลล่าบินแบบเนี้ยอาจจะมีเอ่อซันลี่บินก็ได้ ซันลี่บินมูนบินหรือว่าจะเป็นเลโอนาร์ดบินหรือว่าจะเป็นเจสสิก้าบินก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมก็ไลน์เรนเจอร์มันเอาแน่นอนไม่ได้นะครับผม มันแบบว่าสามารถเปลี่ยนกำหนดการได้ <laughs> โอเค รอบนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าชนะก็ดีไป ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว ไอดีนี้ก็คงจะดอง ruby ต่อไปต่อไปเรื่อยๆ ถ้าจบลีกนี้นะครับ ถ้าจบสัปดาห์นี้ก็จะได้ประมาณ แปดร้อย ruby นะ โห ผมเก็บ ผมเก็บมาเยอะอยู่นะเนี่ย คือแต่ก่อนเดือน ไอดีนี้เดือน เดือน เดือนเนี้ยนะครับ ต้นเดือนเนี่ยไม่มี ruby เลยนะ แล้วก็เพิ่งจะมาเก็บ ที่จริงคือเก็บตั้งแต่เดือนที่แล้วหรือเปล่า ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนรีลีก เอ้ย หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ตอนรีลีก ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าผมเองก็จำความอะไรไม่ค่อยได้ <laughs> คือมันเบลอมากเลยนะครับผม โอเค คลิปนี้เหมือนโคจิกำลังจะแบบเบลอๆ ฉันจะพาเธอลอยเลยแหละนะครับผม โอเค รอบนี้ยังไม่ขึ้นเพชรอ่ะ คุณผู้ชมดูดิ ยังไม่ขึ้นเพชรหนึ่งเลยนะ มันขึ้นยากแฮะ ขึ้นยากจริงๆนะครับ คือแบบผมก็งงอยู่นะว่าคะแนนมันเฟ้อขนาดนี้มากเลยอ่ะวันเสาร์นะครับ วันเสาร์คะแนนเฟ้อมากจนแบบ คนเขาไม่อยากจะไต่อ่ะ เออ เขามักจะไต่ตอนวันศุกร์ดีกว่า เพราะว่ามันจะได้แบบขึ้นหลีกง่ายนะครับผม โอเค รอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ผมเองก็คงแบบ อ่า ไม่มีอะไรจะพูดแล้วในคลิปนี้เนาะ ก็ <laughs> let's go นะครับ ไทกาเนี่ยก็ยังใช้ก็ใช้ได้นะ เอาตรงๆนะครับผม เพราะว่ามันเป็น damage สอง skill ถึงแม้ว่าตัวมันจะบางขึ้นหรือไม่ก็ อ่าหลบ skill ไม่ค่อยดีแล้วก็ยังใช้ได้อะถ้าเกิดว่ามีตัวรอบข้างที่ดีนะครับผม อย่างเช่นทีมผมอย่างเงี้ยนะครับ มีตัวรอบข้างที่ดีเลย ถ้าไม่มีตัวรอบข้างที่ดีก็หาเกียร์ใส่ให้มันดีๆอ่ะเจ็ดดาวอ่ะเออถ้าใครว่าถ้าใครรวยเกียร์เจ็ดดาวนะ แบบใส่เกียร์ให้มันดีๆไปเลยอ่ะ โอ้ ทีมศัตรูโดน combo ตัดแรกผมนะครับผม โอเค let's go เรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อย ชนะห้ารอบติดต่อกันก็ขึ้นเพชรหนึ่งไหม ยังไม่ขึ้นแฮะ ยังไม่ขึ้นนะครับผม โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปเล่นนอกรอบเอาละกันนะ ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับสำหรับคลิปนี้นะครับ โคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ มาสุ่มกาชาตามล่า Sally ยมทูตจิ๋วนะครับ บทสรุปคือไม่ได้นะครับผมก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับที่มาดูคลิปนี้จนจบนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน มาตะเดมินนา บ๊ายบายครับผม